โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่เกม Dead by daylight มือถือ เปิดมาก็โยนไปเลยขวานหนึ่ง ถ้าโดนนี่ผมจะหาให้นะ โอเควันนี้เราจะมาเล่นแบบ ใช้ขวาน โยนขวานอย่างเดียวนะครับ มาดูกันว่าอดัม มาดูกันว่า ผม มาดูกันว่าผมนั้นจะ ปาโดนหรือเปล่า โดนไปดี โดนเสาไปดี <laughs> โดนเสาไปดี เฮ้ย น่าจะ บั๊กเดินไม่ได้หรือเปล่า เฟิงหมิน น่าจะติดบั๊กเอาโอเค อดัมไปละ เดี๋ยวผมเก็บขวานแบบขวานหมด อยู่ไหนอดัม อดัมมันวิ่งมาบ้านเล็กนะ อดัมหายวะ หายไปเลย เฮ้ย เฮ้ยรอยเท้า รอยเท้ารอยเท้า ผมหาไม่เจออะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเจอคอเด็ดเจอคอเด็ด คอเด็ดจ๋า ใกล้ๆขนาดใกล้ๆ เออ ดูแถบไป ปั่นไปปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงเดี๋ยวขอแขวนก่อนแล้วกันนะครับ โยนเล่นหน่อยไหม โยนเล่นๆหน่อยไหมโยนเล่นหน่อยไหม ผมแขวนเฟิงหมิ่นเลยดีกว่า ถ้านอนอยู่แบบนี้เลือดน่าจะหมดตัวตาย โอเคเสาร์นี้เลยใกล้ๆเฮ้ยเดวิด เดวิดมาช่วยครับผมเจอเดวิด เอ้ยเอาก็นึกว่าจะโดนคอเด็ดโดนเดวิดเฉยเลย เฮ้ยช้าไป มันเอวพลิ้วมันพลิ้วตัวเนี้ย เดวิดมันพลิ้วเว้ย ขอเวลานอกเดวิดเก็บขวานแป๊บ <laughs> ขอเก็บขวานเฮ้ยไปช่วยเหรอ เอ้ยเอ้าไม่โดนเฉยเลย โอ้ตายยากมีของดีด้วย มีของดีด้วยอ๋อเสร็จไปอีกเครื่อง ทางตรงเหรอ คอเด็ดปั่นเฉยเลย เฮ้ย ลูกออกไป คอเด็ดน่าจะเล่นไม่เป็นหรือเปล่า ผมว่าเขาเล่นไม่เป็นชัวร์เลย มีสองอย่างอะเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นก็ออก โอเค ล้มไปก่อน ล้มสองไป เฮ้ย เดวิดลุกขึ้นมาละ มันแยกกันทันเว้ย มันแยกกันทัน ผมต้องตามว่ะ มันเอ้ย รอยเลือด รอยเลือด ผมเจอรอยเลือด อยู่นี่ด้วย เดวิดอีกแล้ว เขาจุกเป็นนะ เดวิดเนี่ย โหดใช้ได้ เอ้ย เมื่อกี้แขนโผล่แล้วนะ เอาเรื่องว่ะคนเนี้ย ขวานสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องลองให้เขาใช้ตายาก ต้องยกขวานทีนึง โอเค ตายากไปแล้ว ตายากลั่น กระโดดหน้าต่างด้วย โอเค แขวนเลย เปิดตู้หาของ โอเคครับ ไล่ต่อเลย ไหนลองความแม่นดูดี ไม่มีใคร โอเค อดัม เกือบโดน นี่ไงช่องแคบ ช่องแคบ โดน <laughs> เป้านิ่งเหรอเฟิงหมินอะ โดน เจอข้อเด็ดด้วยนะเมื่อกี้ ขอบแมปเลย อยู่ไหน ข้อเด็ดออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย หายไปไหนวะ อ๋อ วิ่งไปแล้วเหรอ เนี่ย รอยเท้าวิ่งมาแล้วครับ คอเด็ดนี่เนียนเกิน เข้าบ้านเล็กไปแล้ว เฟิงหมินนี่ผมแขวนก่อนเลย เหมือนจะมาช่วยนะ เข้าไอ้นี่ไปก่อน เดวิดมาช่วยปะวะ อ้อเสา มันต้องอย่างนี้ดิ เดี๋ยวผมกลับไปเอาขวานแป๊บนึงนะครับ ขวานผมหมดแล้ว ขวานหมด ขวานหมด อย่าพึ่งนะ ขอเวลานอก ขอเวลานอก ไป ไล่ต่อเลย ข้อเด็ดอยู่แถวนี้ ล่าสุดเราไล่มาเขามาแถวนี้นะ โอเค ช่วยกันไปเรียบร้อย ลม ดักหน้า ดักหน้าก็ไม่โดน ใครมาช่วยอ่ะ ไหนคนมาช่วย ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เดวิด อ๋อ กลับมาด้วย ขวานหมด ขอเวลานอก เดวิด ขอเวลานอกแป๊บนึง <laughs> ขอเวลานอก โอเค มา ต่อ จะมาช่วย เฟิงหมิ่นจะตายแล้วเนี่ย โดนไปดี ตายยาก สวย สวย เฟิงหมิ่นตายเรียบร้อยแล้วครับ เลือดหมดตัวตาย ผมคิดว่า เห็นคอเด็ดนะเมื่อกี้ ผมก็เลยเดินไป ขอกระทืบไม้ก่อนแป๊บนึง เฟสไหนแล้ววะ เฟส2ใช่ไหม เดวิด เดวิดน่าจะแบกทีมนะครับ คือแบบเฟิงหมิ่นเขาก็เดินไม่ได้ เฟิงหมิ่นนี่เป็นเป้านิ่งให้ผมเลย เฮ้ย รอยเท้า โอ้ผม เฮ้ย ผมพลาด เรียบร้อย ช่วยกันเรียบร้อย คอเด็ดนี่มันตัวดีเว้ย มันวิ่งช่วยเพื่อนตลอดเลย สักทีเถอะ เอ้า หลุดเหรอวะ ยังอัดอยู่ ยังอัดอยู่ ผมก็นึกว่า iPad ผมหยุดอัดไปละ ถ้าโดนนะ ถ้าโดนนี้ผมจะหาให้เลยนะ <laughs> เก็บขวาน โยนเล่นแบบ โยนเล่นเกิน อุ้ย แล้วเครื่องนี้ปั่นจะเสร็จแล้วนะ ใครมาแอบปั่นไว้วะ น่าจะเป็นเดวิดหรือเปล่า เขาอยู่ฝั่งนี้คนเดียว เดี๋ยวต้องหาตัวละ ยังเจ็บอยู่นะเดวิด เฮ้ย โอเค เจอตัวเข้าแล้ว ฮิวพลาดเราอะ ล้อ ตายยาก ต้องอย่างนั้น ตายยากลั่นไปหลายทีละ อุ้ย ไม่กระโดดด้วย ใจแข็ง ใจแข็งจัด สวย โดนได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ มันควรที่จะโดนไม้นะ <laughs> มันไปโดนเดวิดเฉยเลย ใครทำอะไรพัง เดี๋ยวผมสุ่มโยนไป เผื่อโดน เออ มันจะโดนอ่ะ ตายแล้วมั้ง เดวิด โอเค ใครทำอะไรปึ้งปังตรงนั้นวะ ไหน ใครทำอะไรผมมาแล้ว ใครทำอะไร เฮ้ย ผมเจอ โอ้ ไม่โดน เออ เนี่ยโดน <laughs> โดนกำแพง เอ้ย เจอสองคนเลย เจอสองคนเลย เดวิดกับอดัม สองคนสุดท้าย เราจะเอาใครดี อดัมก่อนปะ อดัมก่อนดีกว่า ตูดรถเก๋ง โดนตูดรถ เรียบร้อย ดักหน้า ดักหน้า ต้องดักหน้า เอ้ย อันนี้ก็ดักหน้าเกิน <laughs> ดักหน้าเกินไปประมาณ2วิ ตามต่อ อยู่ไหนกัน วิ่งมาทางนี้นี่หว่า นี่ไง อยู่กันสองคนเลย อุ้ย เกือบโดนส้นเท้าเมื่อกี้ โอเค ล้มไปหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห ผม เฮ้ย ผมเก็บ4เฉยเลย แต่ว่า ถ้าเฟิงหมินเล่นเนี่ย ผมว่าผมจะเล่นยากอยู่นะครับ คือแบบเฟิงหมินเขาน่าจะติดบั๊ก ก็เลยเล่นแค่3คน แล้วก็คอเด็ดนี่น่าจะเล่นไม่เป็นหรือเปล่า ดูความแม่นของผมทุกคน ขนาดเป้านิ่ง เออ ต้องอย่างนั้นดี โอ้ยไปโดน เลือดจะหมดตัวตายแล้วอดัม ไปแขวนกันเลยเราอะ สวย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนสนุกกันหรือเปล่า มันกันหรือเปล่าครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ